สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Nena 198 Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคย คลิปวันนี้ก็จะมาทำการแกะกล่องนะคะ ได้มาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากแบรนด์ Chanel ค่ะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะก็ยังเป็นของ Collection Cruise 2022 นะคะ ซึ่งตัวเองก็ได้ไปช้อปปิ้งมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งที่ Chanel Harrods เนี่ยเขาได้เปิดตัววันที่ 14 พฤศจิกายน 2022 นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีใครเดาถูกไหมเอ่ยว่าอะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เขาก็มีบิลใบเสร็จมาให้นะคะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องของราคา อ้าวหลุด อันนี้หลุดนะคะ เดี๋ยวใส่ใหม่ <laughs> กล่องมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดอกคาเมเลียแข็งมาก ไม่นิ่มเหมือนกับรุ่นที่ผ่านๆมาเลย มีใครตื่นเต้นไหมเอ่ย รู้สึกว่าเงียบกันจังนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะคะ ก็จะมีตัวคู่มือ ถ้าพร้อมกันแล้ว มาดูกันเลยค่ะ ทะดาน ได้มาเป็นต่างหูนะคะ อย่างที่บอกว่าชิ้นนี้ก็ยังเป็นของคอลเลกชันใหม่นะคะ ก็คือ Cruise 2022 นั่นเอง ตัวนี้นะคะเขาก็ทำออกมาด้วยกัน 2 โลหะนะคะ ไม่ใช่ 2 โลหะ คือ 2 สีนะคะ คือสีเงินแล้วก็สีทองนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เขาทำจากโลหะหมดเลยนะคะ ไม่มีส่วนของคริสตัลหรือว่ามุกผสมเลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ คือค่อนข้างจะมีความเรียบ แต่เขาก็จะมีความเก๋อยู่ในตัวเองนะคะ คือเห็นน่ะชอบมากเลย แล้วก็คอนี้นะคะ ต่างหูออกมามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย โอเค เดี๋ยวจะแกะออกจากกล่อง ให้ได้ดูกันชัดๆ เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นแบบห้อยห่วงลงมานะคะ ก็จะมีตัวโลโก้สีสีซึ่งอะไหล่ทอง หรือว่าโลหะทองตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะสีทองอ่อน หรือว่าสีแชมเปญนั่นเอง ด้านหลังของเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะคะ ก็จะมีสแตมป์ด้วย สแตมป์ตรงนี้นะคะ เนี่ย สแตมป์โลโก้แบรนด์ของเขานะคะ ทั้งสองข้างเลย โอเค เดี๋ยวให้ดู เนี่ยลักษณะของเขาถ้าดูด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีครึ่งห่วงเนี่ยแบบนี้แล้วก็จะมีห้อยตัว CC ซึ่งเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้ลงมานะคะ ขนาดเขาก็คือขนาดกลางนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งขนาดไว้ให้ข้างล่าง เพราะว่ายังไม่ได้วัดเลย แบบนี้เป็นแบบเสียบนะคะ คือมีน้ำหนักเบามาก รูปแบบของเขาเนี่ยมีความเก๋นะคะ น่ารัก ถ้าใครชอบสไตล์แบบเรียบๆ ที่ไม่มีคริสตัลหรือว่ามุกให้น่ากังวลนะคะ อย่างถ้ามีคริสตัลนะคะ คริสตัลก็อาจจะหลุดออกมาง่ายนะคะ หรือว่าถ้าเป็นมุกนะคะ ก็อาจจะมีสีจืดหรือว่าคริสตัลสีของเขานี่ไม่สม่ำเสมอกันนะคะ อย่างหลายๆคนเนี่ยได้ส่งข้อความมานะคะว่าซื้อมาแล้วมาเช็คดูที่บ้าน ปรากฏว่ามีเม็ดหนึ่งนะคะที่มีความหม่นหมองนะคะตัวคริสตัลนะคะ คือถ้าซื้อแบบที่เป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ก็คือหมดกังวลไปเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะน้ำหนักเบามาก เดี๋ยวตาชั่งอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูว่าน้ำหนักเขา กี่กรัม น้ำหนักแค่3กรัมนะคะ เบามาก เบาที่สุดเลย แบบนี้นะคะ คือสวยเก๋ เอาดูอีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่จะมาพูดกันถึงเรื่อง ราคากันอ่ะ อันนี้ใช้มือถือนะคะ ถ่ายทำวิดีโออยู่ สวยมาก ดู detail ของเขาใกล้ๆกันเลย โอ้ย มือสั่น มือสั่น โอเค ได้ดู detail กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพูดกันในส่วนของราคา ราคาถือว่าไม่แพงมากนะคะ อยู่ระดับ300กว่า เพราะว่า200 กว่านี้ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ ราคาของประเทศอังกฤษนะคะ อยู่ที่390 ปอนด์ ตัวเองเนี่ยลองค้นหาดูเอารหัสที่เขาให้มานะคะ ไม่เห็นขึ้นในเว็บไซต์ของเขาเลยนะคะ คือมันเหมือนขึ้นแบบคล้ายๆแค่เป็นห่วงเฉยๆ แต่ว่าไม่มีแบบห้อยลงมาแบบตัวนี้นะคะ ก็ยังไงถ้าเผื่อใครสนใจชอบต่างหูคู่นี้นะคะ ให้คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะให้รหัสตรงคอมเมนต์ไปแล้วไปเลยแล้วกันนะคะเริ่มพูดมั่วแล้วงงนะคะงงในคำพูดของตัวเอง โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมนางแบบสวมใส่กันว่าจะออกมาสวยเลิศขนาดไหนนะคะ อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปชมเดี๋ยวให้ชมคู่นี้กันก่อน อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ชื่นชอบมากนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นลักษณะแบบห้อย CC ที่มีคริสตัลนะคะ แล้วก็มุกซึ่งเป็นมุก รูปทรงแพรนะคะ แบบเขาก็ให้ลุคที่ดูหรูดูแพงนะคะ คือน้ำหนักก็เบาด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมนางแบบสวมใส่ต่างหูกันเลย แล้วค่อยกลับมาเจอกันค่ะ ใส่แล้วก็ไม่อยากจะถอดเลยนะคะ น้ำหนักเขานี่เบามาก แล้วก็รู้สึกว่ามันดูเก๋อะถึงแม้จะใส่กับชุดนี้ตัวเองก็คิดว่ามันเข้ามากเลยนะคะ ต่างหูคู่นี้เนี่ยคือเข้ามากเลย ส่วนตัวนะคะ คิดว่าเขาก็เข้าได้กับทุกลุคทุกสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะแต่งตัวแบบเสื้อยืดกางเกงยีนนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดเดรส คู่นี้แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยไปหาตำมากันให้ได้ โอเคค่ะ คลิปแกะกล่องต่างหูของ Chanel ในคอลเลกชัน Cruise 2022 ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ